สบายดี สวัสดีครับ ตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่ จอร์จแฟร์พระราม 9 นะครับผม คลิปนี้มาอัปเดตภาพบรรยากาศนะ หลังจากที่ศูนย์บริมา โอ้ หลายเดือนแล้วนะครับผมนะ มาดูกันว่านักท่องเที่ยวอยู่ที่จอร์จแฟร์จะเยอะ เหมือนเดิมไหมนะครับ ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผม นะ ไม่ต่างนะครับผมนะ นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนเดิม ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 6:30 นะครับ นี่คือจอร์จแฟร์พระราม 9 นะครับผมนะ เดี๋ยวศูนย์จะเดินตรงไปก่อนนะครับ เดินตรงไปก่อน เพราะว่าจอร์จแฟร์พระราม 9 มันจะมีอยู่สองเฟสนะ เรียก2เฟสก็แล้วกันนะ นี่คือเฟสแรก
나한테 계속 어디냐고만 물어보고 혼자 있냐고만 물어보고 어차피 답장을 서로 빨리빨리를 안 해가지고.
이건 거 같은데?
아, 그러네. 아, 그러네.
아, 근데 두 명은 라지 먹어야 돼.
这里哪儿的了？
이게 이게 겁나
크다. 저거 큰 거 먹으면 저거 해도 괜찮겠다.
여기서 이렇게 사람 여기 맞추는 거?
다 저것만 먹고 있는데.
성게 납니다. 여기 이제 해가
ยกมือนะครับ
โอ้ทุกคนคนเยอะมากเมื่อกี้ไม่ได้พูดเลย <laughs> คนเยอะจริงนะครับส่วนใหญ่มีแต่ชาวจีนนะครับผมนะชาวจีนนี่เยอะเลยนะครับ พนักงานนี่ก็พูดแบบพนักงานขายเนี่ย เขาจะแบบพูดภาษาจีนนะครับผมนะเพราะว่าอยู่เนี่ย นักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะนะครับดู ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปเฟสที่2นะ นี่คือเขาเป็นจุดที่ต่อขยายนะครับผมนะของ จอร์จแฟร์นะครับผม ว้าวคนเยอะนะครับคนเยอะมาก ส่วนใหญ่ชาวจีนนะครับเป็นหลักเลยหลักๆเลยคือชาวจีน หลักๆเลยคือนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ โอ้โหคือนักท่องเที่ยวนี่เยอะจริงๆนะครับ เยอะจริงเยอะมากๆเลย ในพี่น้องเนี่ยก็จะเป็นจุด จอดรับส่งของนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับผมนะมากันเป็นทัวร์แบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือ บริเวณ ตลาด จอร์จแฟร์นะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวชาวจีนมาเป็นทัวร์เลยพี่น้อง นะครับบรรยากาศ ตอนนี้ได้เวลา1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มตรงแล้ว นี่คือทัวร์ที่มาเที่ยวตลาดจ๊อดแฟร์นะครับพระราม 9ไปเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นนักท่องเที่ยวกำลังจะข้ามมาพอดีเลยนะครับ คือตลาดเนี่ยจุดหลักๆเลยเขาหนาฐานลูกค้าของจ๊อดแฟร์พระราม 9นี้น่าจะเป็นคนจีนนะครับผมน่าจะเป็นคนจีนแบบ 70-80% เลยนะครับผมนี่พี่น้องมากันเป็นทัวร์เลยมากันเป็นทัวร์เลยนะครับครับบริเวณลานนอกนะครับผมนะครับทัวร์นักท่องเที่ยวชาวจีนมาตลาดจ๊อดแฟร์พระราม 9นะครับนี่มีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนเลยเด้อพี่น้องไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในตลาดเหมือนกันนะครับผมเดินมาก็ถึงนี่คือจ๊อดแฟร์ไม่ใช่จ๊อดแฟร์เฟสแรกนะครับ โอ้นักท่องเที่ยวนี่เยอะมากจริงๆนะครับ เยอะจริงเดินไปทางไหนก็เห็นแต่ชาวจีนนะครับผมเป็นหลักๆเลยนะครับผมเป็นหลักเลย พี่น้องนักท่องเที่ยวชาวจีนเต็มนะครับ เต็มคาราเบล รู้สึกว่าร้านเล้งแซ่บนี่น่าจะ <laughs> เยอะนะครับในตลาดเนี่ย เพราะมันขายดีนะครับผมใครก็อยากจะแบบว่า จะขายเล้งกันนะครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนชอบเล้งกันนะครับ ร้านหมูกรอบ
唔係就講食唔食嘅問題，好肥話有咩乜想食？我都講啊，等即係講而家食椰子啊，肚餓啊，等你幫人啊，可能我買喎。真係我一肥。
โซนตรงนี้เป็น ร้านขายเสื้อผ้านะครับ
คนกินชิง
ออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านกว้างนะครับผมร้านที่ สามารถมา นั่งทานอาหารได้อันที่จริงมันจะเป็น ของร้านนี่ทุกคน ร้านขายเบียร์เนี่ยนะร้านเหล้าร้านเบียร์นี่ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม 9ล่าสุดนะครับผมนะนักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนเดิม นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีนนะครับผมเยอะจริงนะครับ เอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ
真係可以隨便坐㗎。